สู่เป็นบ้านก็รู้ว่าเวลาจิตลอยค่ะไปไหนเราก็รู้ว่าไปตรงนั้นอย่างนี้ค่ะไม่ใช่จิตวิ่งไปทางไหนรู้ว่าจิตวิ่งไปะไม่ใช่จิตวิ่งไปไหนรู้ว่าไปที่นั้นรู้ว่าจิตวิ่งไม่ใช่รู้ว่าจิตวิ่งไปไหน มันหลงไปดูรู้ว่าหลงไปดูรู้ทันจิตไม่ใช่หลงไปดูแล้วดูอะไรยังไม่ใช่ดูอะไรไม่สำคัญสำคัญที่รู้ว่าจิตมันหลงไปดูนะรู้ทันจิตฝึกไปฝึกเยอะ ที่เคยไปชอบไปดูคนอื่นนะคะเดี๋วนี้กลับมาดูตัวเองแล้วก็มาว่าตัวเองคอยสอนตัวเองขึ้นค่ะก็ดีแล้วละดูคนอื่นนะเพิ่มกิเลสเราดูตัวเองก็ลดกิเลสตัวเองดูคนอื่นอันตรายนะถึงจุดหนึ่งมันจะกลับมาดูตัวเองไม่ได้แล้วต่อไปก็จะเริ่มสับสน อย่างเรามองเห็นเยอะแยะเห็นคนนั่งเยอะยๆมันจะเริ่มสับสนว่ามันคนจริงหรือเปล่าหรือว่าจิตเราไปเห็นเขาเองหรือเป็นผีผีมานั่งเต็มห้องเลยอ่างเงี้ยไปเจอหน้าเขาเอันนี้ผีแล้วเข่ยหวมันทิ้งใครเป็นคนอ่าเที่ยวออกไปดูข้างนอกสุดท้ายมีแต่เรื่องเสีย ตอนทำสมาธิอะค่ะจะงว่วงตลอดเลยก็เดินเอาเคลื่อนไหวทํางานบ้านนะเคลื่อนไหวไปกระดุกกระดิกไปคือตั้งแต่้เก้าวเทาแรกมาเห็นประโยคว่าจิตเห็นจิตเป็นมรรคผลของจิตเห็นจิตเออคือเป็นอิโลธก็เลยเพยายามอะคะวันที่ผ่านมาก็พยายามดูจิต านี้ตงุดนี้อย่าไปท่องไว้นะมันผิดเขียนไม่ครบหรอกจิตเห็นจิตอย่างแจ่มแจ้งเป็นมรคนที่จิตเห็นจิตอย่างแจ่มแจ้งเป็นนิโรธเห็นนิดนิดหน่อยหน่อยไม่ได้ต้องเห็นแจ่มแจ้งเห็นแจ่มแจ้งคือเห็นอะไรก็เห็นว่าตัวจิตเองก็ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาถึงจะเรียกว่าเห็นแจ่มแจ้งเห็นจิตเฉยเฉยเป็นสมถานะ แล้วก็คิดว่าตัวเองก็เห็นอยู่ว่าจิตมันมันเปลี่ยนแปลง่ะคะเทนี้แต่ว่าพอมาคิดถึงประโยชน์ตรงที่ว่าเอ๊ะแล้วจิตนี่ยมันยังเป็นตตเป็นตนอยู่ค่ะคร่านี้เราจะทํำยังไงดีกับมันต่อไปค่ะทาไม่ได้ดูไปเรื่อยให้เห็นนะความจริงวนะ่ามันเกิดแล้วมันดับมันบังคับไม่ได้สั่งให้สุขก็ไม่ได้สั่งให้ดีก็ไม่ได้ห้ามชั่วก็ไม่ได้ดูไปอย่างนี้ จุดอ่อนอย่างร้ายแรงของคุณนะคือคิดมากไปฟุ้งซ่านในธรรมะต่อไปนี้ไม่คิดมากดูสภาวะไปเรื่อยๆจิตเราสุขก็รู้ทุก์ก็รู้ดีชั่วก็รู้ไปแล้วปัญญามันค่อยเกิดเองคิดเอาใช้ไม่ได้นมัสการค่ะออตอนเข้ามาตอนแรกเห็นกุดอะคะ่นะก็คิดว่าอันนี้คือกุด ทีนี้พอกวาดกุเดเสร็จปุ๊บมันรู้สึกว่าจิตมันคิดว่านี่กุดของเราอย่างเงี้ยค่ะอะไรมากวาดทีเดียวเป็นของเราไปแนละ้ว <c oughs> รู้สึกว่าตอนแรกไม่ไม่ได้รู้สึกแบบนี้อะค่ะแต่พอกวาดเสร็จแล้วมันรู้สึกแบบเนี้ค่ะดีแล้วก็ช่วงที่อยู่ที่นี่ก็ปฏิบัติด้วยการเดินจงกรมอะคะออ่ะอ่าเพราะว่านั่งเราจะหลับก็เลยเดินเดินก็ นึกถึงหลวงพ่อว่าหลวงพ่อบอกให้รู้สึกตัวเวลาเดินแค่นั้นนะคะแค่นั้นก็ดีแล้วถ้าเดินกลางคืนก็มีไฟฉายอะไรก็มีไหมในกุฏิมีอะไรที่ต้องปรับปรุงไว้ค่ะเปล่าจะบอกว่าถ้าออกมาเดินข้างนอกกลางคืนนะต้องฉายไฟนะมันมีงูเดี๋ยวเดินแล้วไปเหยียบงูเแล้วก็งูจะมโมโห ไปทำอีกไปที่ทำอยู่ไม่ต้องปรับปรุงทําทำให้สม่าเสมอของคุณเนี่ยต้องปรับปรุงมันติดสมถะติดนิ่งติดเฉยสลับกับฟุ้งซ่านคิดโน้นคิดนี้คิดกระทั่งธรรมะธรรมารู้ไม่ได้ด้วยการคิดเอาธรรมเนี่รู้ได้ด้วยการเห็นเอาเห็นว่าจริงๆแล้วจิตใจไม่เที่ยงจิตใจบังคับไม่ได้อะไรอย่างี้ ต้องเห็นไม่ใช่คิดฮะไม่ได้ยินะนะคือหยูู่ก็เห็นตรงจุดนี้อยู่เยอะอะค่ะว่า,าวมันมันมันควบคุมไม่ได้มันเกิดเดี๋ยวคิดบ้างเดี๋ยวลงบ้างเดี๋ยวฟุ้งอีกแล้วสังเกตไหมท,ทันทีที่พูดนะใ,ใจกระโจนฟุ้งมันมันมีลักษณะอย่างนี้นะปุ๊บปุ๊บปุ๊บบอน,นี้ดูออกเป่า เท่นี้หนูก็เลยสงสัยว่าพอเราเห็นแล้วว่าค่ะเราคุมมันไม่ได้แต่ว่าแล้วแล้วเราจะเราจะหลุดจากมันได้อย่างไรจากรจักจิตเหล่านี้ที่ที่มันมันอยู่กับเราค่ะเราไม่มีหน้าที่หลุดนะจิตที่มีปัญญามันหลุดของมันเองเราหมดแต่ดิ้นรนทํายังไงจะดีทํายังไงจะพ้นทํายังไงจะหลุดใจก,ก็ยิ่งฟุ้งซ่านใหญ่คิดแต่จะทําอะไรให้รู้นะไม่ใช่ทําอะไร กรารนมัสก,การค่ะคือก็มาอยู่วัดก็คือหลงสั้นเยอะกว่าอยู่บ้านบ้างอะคะ่ะแต่ก็คือยังหลงยาวมากกว่าหลงสั้นนะคะแล้วก็ออนอยู่บ้านเนี่ยก็คือมันจะมีถูกกิเลสครอบงำบ่อยแล้วก็มีความยึดมั่นในตัวตนสูงแล้วก็จิตมันก็ไม่ยอมใครมันก็ จะเอาเรื่องคนอื่นให้ได้อะคะ่ะม,มาอยู่ทนีเนี้ยนะถ้าแน่จริงอะ่ะมันจะเอาเรื่องเขาไปทั่วนะออกมาอยู่ในป่าใต้ต้นไม้อะไรเงี้ยความใหญ่ของเราความแน่ของเราจะหายไปนะมันจะสยดสยองแทนอย่างเรานั่งสมาธิอยู่เนี่ยตัวอะไรมันจะมาัมแต่ดูนี้ทีนี้ยังไม่มี ที่แท้มอยู่บนวัวงูนะห้อยลงมาแล้วแค่ฟังก็สยองหน่อยๆแล้ว mm hmm. เวลาที่ใจเราอยู่กับธรรมชาตินี่ยะความรู้สึกว่ากูยิ่งใหญ่เนี่ยจะหายไปเวลาเราอยู่ในที่ที่รู้สึกปลอดภัยจะกูใหญ่ขึ้นมา mm hmm. เคยไหมยอยู่ในที่เราไปเที่ยวที่โล่งๆอะไรเงี้ภูเขาลูกใหญ่เหลือเกิน แม่น้าก็ใหญ่ตัวเรานิดเดียวความใหญ่ของเราจะลดลงเนะยก็เทียบกับธรรมชาติภายนอกยนันเราภาวนานะเราดูโลกไปโลกนี้กว้างใหญ่เราเป็นเศษทุลีเล็กนิดเดียวไม่ได้ใหญ่จริงเลยเนะี่ยดูไปไม่ต้องเทียบกับจักรวาลหรอกนะเทียบกับแผ่นดินที่เราอยู่เนี่ยเราก็เล็กนิดเดียวเนี่ยค่อยๆสอนมันไปมันจะได้ไม่ใหญ่มาก ใครจำเป็นจะคุยกับหลวงพ่ออีกมีไหมเบอร์สิบแปดเบอร์แปดเบอร์สิบเก้าเบอร์เบอร์เท่าไหร่เหล็กมันบังพอดีเลยเนะนี่ยเบอร์ห้าเบอร์สิบนะเอาเท่านี้ก่อนเบอร์สิบแปดกราบนมันสการค่ะส่งการบ้านรอบปีกว่าค่ะ เพลงน้อยลงยังก็ทั้งเพลงทั้งทั้งฟุ้งซ่านค่ะเออยังโลภอยู่ถ้าเราปล่อยให้ใจฟุง้งซ่านพอเราลงมือปฏิบัติเราก็จะเพง่งค่ะนะระนันเราพยายามอย่าฟุงา้งซ่านพยายามรู้สึกตัวอยู่ในชีวิตประจําวันเนี่ยค่ะพอรู้สึกมากๆเวลาเราไปทําสมาธิมันจะไม่ค่อยกดมันสงบของมันง่าย นี่ถ้าเราฟุ้งมากก็เราลงมือปฏิบัติในรูปแบบเราอย่าเพง่งเพราะว่าใจมันดิ้นเราก็พยายามบังคับมันนะ,ะมันจะไปด้วยกันนะฟุ้งซ่านกระเสื่องซึมอะไรเงี้ยเฝ้ารูเฝ้าดูไปดีขึ้นเยอะแล้วล่วนะเ,เพ่งน้อยลงเมื่อก่อนเพ่งอย่างรุนแรงนึกออกไหมนึกออกค่ะนั่นแหละดีขึ้นแล้วล่ะยังเหลือเพ่งอยู่แต่ไม่มาก เบอร์แปดบางคนสงสัยนะหลวงพ่อทำไมจำแม่นยัมาส่งกันบ้านเมื่อหลายปีก่อนไม่บอกได้เนาะสิิงไม่ได้จำหรอกดูเอาเดี๋ยวนี้ดูร่องรอยกลบาบนมัสการเจ้าค่ะโยม,มาจากจังหวัดสุรินทร์ส่งบ้านเป็น,น,น,นครั้งแรกเจ้าค่ะมาจากอะไรนะจากจังหวัดสุรินทร์เจ้าค่ะ ก็ฟังเทปของหลวงพ่อเมื่อประมาณเดือน3ที่ผ่านมานะคะหลังจากนั้นก็ปฏิบัติประมาณไม่ถึงเดือนนะคะเดินจงกรมก็จะเห็นมีอยู่3ตัวที่เห็นนะคะก็คือเห็นกายเห็นจิตแล้วก็เห็นตัว ตัวที่เห็นตัวที่รู้นะคะว่ามันมีกายมีจิตนะคะแล้วก็เห็นจิตที่มันคิดแล้วมันก็วิ่งพล่านนะคะแล้วก็โยมเป็นคนประเภทโทสะจริตนะคะแล้วก็มีความฟุ้งซ่านก็เลยใช้วิธีดูจิตคือช่วง,งแรกๆก็จะเห็นว่าโทสะเนี่ยมันผ่านไปปุ๊บเราถึงเราเราจะถึงจะเห็นแต่ว่าระยะการเห็นนี่มันจะค่อยๆสั้นลงสั้นลงเรื่อยๆจนกระทั่งล่าสุดนี่ก็คือ เห็นมันฟอร์มตัวขึ้นมาเป็นเหมือนลูกโป่งพอเรามองเห็นปุ๊บมันก็สลายไปเลยอะเจ้า,าค่ะนั่นแหละดูดยนั้นเจ้าค่ะแล้วก็ต่อมาก็คือถูหน้าอยู่ก็เอ๊ะทำไมเหมือนกับเราไม่ได้เป็นร่างกายเหมือนเราจับวัตถุเป็นผนังเป็นอะไรประมาณนี้อะเจ้าค่ะทำอย่างนั้นแหละมีสตินะจิตใจอยู่แล้วก็ตัวมันก็เริ่มเห็นนะร่างกายจิตใจนี่ไม่ใช่ตัวเราของเราเหรอกนะค่ะ อย่าคิดนะคิดเยอะไปเยอะเจ้าค่ะยังคิดมากไปรู้เยอะเยอะคิดน้อยน้อยเจ้าค่ะอย่าหาความรู้ด้วยการคิดเอาแต่คอยตามรู้ความเปลี่ยนแปลงของจิตไปเรื่อยๆเจ้าค่ะมีอะไรขัดข้อง<ก>ไป <ยก S 1> เรียนที่หลวงปู่เอียนนะหลวงปู่เอียนอยู่ที่ไหนเจ้าค่ะอยู่ที่อำเภอรปราศาสตร์เจ้าค่ะวัดว,วัดโคกอะไรโครกหม่อน าค่ไหมใกล้ๆออกจากตัวเมืองไปสิบสามโลเองในเมืองสุรินที่หลวงพ่อเห็นก็อยู่องนี้แหละเจ้าค่ะก็ล่าสุดก็เท่าที่สองสวันที่มาที่วัดก็รู้สึกว่าอาการที่เรารู้สึกว่ามันหนักๆในอกอะไรตอนนี้มันไม่มีเรารู้สึกว่ามันเบามันโล่งสบายอะเจ้าค่ะเดี๋ยวกลับบ้านก็มี เราไม่ได้ภาวานาเอาโล่งนะเราภาวนาให้เห็นความจริงว่าไม่มีอะไรที่เราบังคับได้ดูออกไหมไม่มีอะไรที่เราบังคับได้เลยเห็นเจ้าค่ะงจิตเราเราเออบังคับไม่ได้เลยเนี่ยดูอย่างนี้บ่อยๆไปเบอร์สิบเก้าขอบคุณเจ้าค่ะจำได้ไหมบอกให้ไปหาหลวงปู่อะไรเออหลวงปู่เอียน ชื่อท่าน,นฟังเราไม่ดีเย็นแต่ว่าท่านภาวนาดีนะเวลาใครไปถามกรรมฐานเนี่ยท่านก็จะแจกซีดีหลวงพ่อไปฟังมีอยู่แล้วเบอร์ห้าอยู่ที่ไหนเบอร์ห้าฮะเบอร์อะไรนะสิบเก้าอะ กราบน,นมัสการหลวงพ่อค่ะม,มาจากจังหวัดนครสวรรค์ค่ะรู้จักหลวงพ่อผ่านทางซีดีมาเป็นเวลาสี่ห้าปีขอปวารณาเป็นเรื่องปลว่าจิตเราไม่เหมือนเดิมค่ะไม่เหมือนเดิม,ม,ม,ดมจากวันนั้นจนถึงวันนี้เออมันก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆรู้สึกไมมโลกมันห่างออกไปค่ะนะ<ต>ไม่ต้องรักษานะค่ะแต่ยังเป็นคน ศีลไม่บริบูรณ์นะคะหลวงพ่อแต่ตั้งใจไว้ว่าชาตินี้จะปฏิบัติธรรมจนลมหายใจสุดท้ายเออได้อย่างนี้นก็ยังดมมีมีสติคุ้มครองจิตไว้กิเลสเกิดแล้วรู้กิเลสเกิดแล้วรู้นะศีลจะบริบูรณ์มีข้อถามอยู่ข้อหนึ่งอยากจะถามหลวงพ่อเพื่อให้กับคนที่เจ็บป่วยอยู่ตอนนี้นะคะคือเมื่อครั้งหนึ่งเคยเกิด อุบัติเหตุถึงกั้นเสียชีวิตในขณะที่จมน้ำตอนนั้นอายุประมาณห้าขวบแล้วก็ได้ยินเสียงคนคุยกันคนหนึ่งก็บอกว่าแกตายแล้วนี่คนที่สองก็บอกว่าใช่ตายแล้วทำยังไงคนคนแรกก็กลับมา <c oughs> พูดอีกบอกว่าตายแล้วก็ให้นอนหลับสิ <c oughs> คนที่สองบอกนอนยังไงเขาก็บอกว่าให้นอนเฉย คือได้ยินเขาคุยประมาณนี้แต่ในสภาวะนั้นคือมันมืดไปหมดแล้วตอนนั้นหนูก็เด็กมากประมาณสักห้าขวบว่ายน้ําไม่เป็นจมน,น้ําที่<น>แม่<อ>น้ําเพชรหนูเองป่ะใช่ค่ะแล้วก็หลังจากที่เขาคุยกันจบก็ปรากฏเห็นตัวเองขึ้นมานอนอยู่ที่ริมแม่น้ําเพราะว่าผู้ใหญ่ช่วยขึ้นมาได้<น>ก็เลยเคยฟังธรรมของหลวงพ่อว่าถ้าเราคนเราจะตายจริงๆมันจะไม่เจ็บปวด หนูจะมายืนยันว่ามันเป็นความจริงค่ะหลวงพ่อไม่ต้องลองเหรอนะนตอนนั้นมันไม่เจ็บปวดจริงๆแต่อยากจะถามหลวงพ่อว่าเมื่อเราปฏิบัติธรรมแล้วเนี่ยชีวิตเราต้องถึงตรงจุดนั้นอย่างแน่นอนอยากกราบเรียนหลวงพ่อว่าถ้าเกิดจุดนั้นจริงๆแล้วเราควรจะทําอย่างไรต่อไปหรือหรือว่าดูจิตของตัวเองไปค่ะเวลาจะตายจริงๆร่างกายมันก็เฉยๆไปนะ มันเข้ามาที่จิตแล้วจะดีหรือจะไม่ดีจะไปเกิดที่ไหนอะไรจิตเป็นตัวเลือกทั้งสิ้นง,งั้นเราพยายามฝึกจิตฝึกใจของเราให้มันคุ้นเคยกับกุศลไว้อูกุลทั้งหลายพยายามละสิ่งที่ไม่ดีพยายามละไปจนใจมันคุ้นเคยกับความดีงามแล้วถึงจุดนั้นเนี่ยจิตใจมันจะทํางานตามที่มันเคยชินนะมีสติดูมันไป คือดูจนมันดับไปเองเลยใช่ไหมคะหลวงพ่อไม่ต้องไม่ต้องใส่ใจว่าเออน่าตอนนั้นจะได้เป็นอะไรก็ช่างมันค่ะถ้าสนใจว่าจะได้เป็นโน้นจะเป็นนี้นักก็จะได้เป็นเปรตเหมือนเมื่อตอนทานข้าวเลยค่ะเป็เปรตอยากยิบอาหารทําไมเปรตคอยาวใช่ไหมตัวยาวๆเวลาเราจะตักข้าวเห็ไหมนะ คอเลยยืดขึ้นมาทำไมเป็ดปากเล็กเพราะว่าใจมันอยากกินเยอะเลยปากมันกินไม่ไหวค่ะตักมาแล้วก็เหลือพวกเราก็เป็นใช่ไหมใจอยากกินเยอะๆแต่ปากมันกินได้นิดเดียวาปากเท่าลูเข็มกินไม่ได้อย่างใจหรอกค่ะปัจจุบันก็พยายามฝึกกายฝึกใจในในปัจจุบันให้มาก,ากที่สุดค่ะขณะน,นี้จิตฟุ้งซ่านแะล้วรู้ไหม นั่นแหละดูไป <หา S 2> ไปฝึกเอา<ส>ดีแล้วจมแม่น้ําเพชรจมในคลองกรุงเทพเนี่ยตายเลย <c oughs> ติดเชื้อตายเบอร์ห้าอยู่ที่ไหนเบอร์ห้าด้นท้ายห้องเบ,รบอร์สิบห้ามพูดเยอะนะ กับนวมสักการหลวงพ่อครับคือผมเคยฟังซีดีหลวงพ่อตั้งแต่ประมาณสิบปีที่แล้วแล้วก็ได้ลองฟังดูแล้วปฏิบัติด,ดูเมื่อมีโอกาสผมได้บวชประมาณปีสองห้าห้าสี่แล้วก็สดมนมาจนถึงวันนี้ไม่เคยขาดเลยครับมีวันนี้ไม่มีวันนี้ที่ขาดวันแรกครับอืแล้วก็คือผมเคยปฏิบัตินั่งแล้วมันสงบตอนที่เจอหลวงพ่อพูดตอนเด็ก มัธยมกับตอนที่บทที่ภูผาสูงเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อพุทธไปเทศครับหลังจากหลังจากนั้นมาผมก็มีครอบครัวผมรู้สึกว่าความเบาตรงนั้นมันลดลงแล้วผมเริ่มอินกับโลกมากขึ้นผมเคยนึกว่าขอมาสักครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับแล้ววันนี้ผมก็ได้มาหลวงพ่อภาวนาก็ตั้งแต่เป็นโยมนะหลวงพ่อพุทธเป็นครูองค์ที่สามองค์แรกคือท่านพ่อหลีที่สองคือหลวงปู่ดูล เรียนกัหลวงปู่ดูน,นี่ยวันเดียวกับที่ไปเจอหลวงพ่อพุธเราจากสุรินทร์วะเข้าครูลาชไปงั้นเรียนกับหลวงพ,พ่อพุธอยู่แล้วก็เป็นครูบาอาจารย์ที่หลวงพ่อเจอบ่อยที่สุด,ดเพราะท่านอยู่ใกล้ท่านจะสอนยืนเดินนั่งนอนกินดื่มทำพูดคิดจำได้ไหมได้ครับโอ้เนี่ยสำคัญนะ กรรมาฐานยืนเดินนั่งนอนกินดื่มทำพูดคิดต่ออีกวากหนึง่งด้วยความมีสตินะยืนเดินนั่งนอนกินดื่มทำพูดใครเป็นคนทำร่างกายเป็นคนทำคิดใครเป็นคนทำจิตเป็นคนคิดเพราะฉะนั้นให้มีสติร่างกายทำงานมีสติรู้ทัน ใจิตใจทํางานมีสติรู้ทันใจิตใจทํางานส่วนใหญ่หนีไปคิดจิตใจหนีไปคิดเรามีสติรู้ทันะจิตก็จะหยุดคิดแล้วตั้งมั่นขึ้นมาเป็นผู้รู้อจิตมันเป็นผู้รู้แล้วก็ดูกายดูใจก็ทําทงานไปเรื่อยๆหลวงพ่อบวชตอนอายุเยอะแล้วนะนีบวชรอบสองรอบแรกตอนเป็นนักศึกษาภาวนาตั้งแต่เป็นโยมเหมือนที่คุณเป็นนั่นแหละ แล้วที่คุณทำอยู่นะไม่ได้แพ้ที่หลวงพ่อทำตอนเป็นโยมนะนั้นคุณทำไปเถอะเป็นลูกศิษย์มีครูฟังคำครูแล้วก็ปฏิบัติเอายืนเดินนั่งนอนกินเดิมทำอะไรเนี้ยคอยรู้สึกตัวไปเห็นร่างกายมันเคลื่อนไหวใจเป็นคนรู้เวลามันคิดนึกปรุงแต่งความรู้สึกนึกคิดทั้งหลายเป็นของถูกรู้ถูกดู จิตเป็นคนรู้คนดูเนี่ยฝึกอย่างนี้ไปเรื่อยๆสุดท้ายก็จะเห็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างทั้งรูปธรรมทั้งนามธรรมไม่ใช่ตัวเราไม่ใช่ของเราสติะระลึกรู้กายก็รู้กายไปเห็นกายเป็นไตรลักษณ์สติะระลึกรู้จิตก็เห็นจิตเป็นไตรลักษณ์ไปฝึกอย่างนี้แหละไปฝึกอีกครับขอบคุณครับหลวงพ่อไปหาหลวงพ่อพุธ ครั้งสุดท้ายที่ไปหาหลวงปู่ดูลงมาหาหลวงพ่อพุธหลวงพ่อพุธจะถามว่าหลวงปู่สอนอะไรถ้าเรียกหลวงพ่อว่านักปฏิบัตินักปฏิบัติหลวงปู่สอนอะไรบอกหลวงปู่สอนบอกพบผู้รู้ให้ทําลายผู้รู้พบจิตให้ทําลายจิตจึงจะถึงความบริสุทธิ์อย่างแท้จริงหลวงพ่อพุธบอกว่าเจ็ดวันก่อนที่หลวงพ่อจะไปหาหลวงปู่เนี่ยท่านไปหาหลวงปู่ หลวงปู่บอกว่าเจ้าคุณการปฏิบัติจะยากอะไรพบผู้รู้ให้ทำลายผู้รู้พบจิตให้ทำลายจิตจตจะถึงความบริสุทธิ์อย่างแท้จริงนี่ท่านก็กลัวหลวงพ่อจะไปทำลายผู้รู้เราเบิดทิ้งอะไรยเงี้ยท่านเลยบอกว่าทำลายผู้รู้ก็คือปล่อยวางผู้รู้ไม่ยึดถือจิตมันปล่อยเองท่านบอกไม่ใช่เราจงใจไปทำลายแล้วท่านก็บอกว่าคุณกับอาตมามาทำกติกากัน ใครทำลายได้ก่อนให้มาบอกกันนี่ผ่านมาเป็นสิบปีนะนานจนท่านเกือบมรณภาพแนะล้วหลวงพ่อไปเจอท่านที่ทีโอทีพอท่านเทศเสร็จแล้วก็เข้าไปกราบท่านไปบอกท่านหลวงพ่อผมไม่เจอหลวงพ่อนานแล้วหลวงพ่อพุทธท่านก็บอกว่าหลวงพ่อจําได้นักปฏิบัติมีไม่มากหรอกเนี่ยคนฟังเยอะๆนะ แต่ที่จะเป็นนักปฏิบัติสู้ตายจริงๆมีไม่มากหรอกท่านบอกท่านจําได้แล้วกราบรียนท่านบอกหลวงพ่อผมเนี่ยทลายผู้รู้ไม่ได้เลยท่านนะยืดตัวขึ้นมาเลยนะห้าวหารเต็มที่เลยถ้าดูเป็นนะจะเห็นเลยแสงปุ๊บออกมาเลยนะสว่างพลงออกมาเลยท่านก็บอกว่าจิตผู้รู้เหมือนฟองไข่คือเหมือนเหมือนไก่ไข่ไก่อะไรอย่างเงี้ย ท่านเรียกว่าเหมือนฟองไข่จิตผู้รู้เหมือนฟองไข่เมื่อลูกไก่เติบโตเต็มที่มันจะเจาะทำลายเปลือกออกมาเองหลวงพ่อได้ยินก็เข้าใจกรรมฐานตัวนี้นะลงกราบท่านเพรวะพ่อต้องภาวนาต่อนะค่อยๆเข้าใจลูกไก่มันเจาะได้ยังไงคุณจะไปทำเอานะ พยายามรักษาศีลให้ดีที่สุดทุกวันแบ่งเวลาไว้ปฏิบัติในรูปแบบจะเป็นจะตายต้องทำให้มันเด็ดเดี่ยวลงไปเลยสูิว่าเราเคยนั่งสมาธิเดินจงกรมป่วยหนักนั่งไม่ไหวนอนอยู่นอนอยู่ก็อนอนปฏิบัติต้องสู้ตายอย่างนั้นเลยให้มันเด็ดเดี่ยวลงไปจะมีครอบครัวก็ทำหน้าที่ของเราไป เลี้ยงลูกเลี้ยงเมียไปอะไรก็ทำหน้าที่ไปนะก็รู้ว่านี่เป็นหน้าที่ของโลกส่วนหน้าที่ของธรรมมอหน้าที่ที่จะพัฒนาจิตตนเองนั้นมันไม่ได้เบียดเบียนเวลาทำมาหากินอะไรหรอกอดทนนะแล้วทำไปฝึกมาได้ดีแล้วเพื่อสิบห้ามพูดยาวนะ จำได้เพื่อสิบส่งกันบ้านยาวมกการากหวงพ่อจะออมอ,อไม่ได้ส่งการบ้านลวงพ่อนานแล้วก็ตอนนี้รู้สึกจะหลงอยู่ทางโลกมากเกินไปไปหลงมาทำไมล่ะทั้งทางที่งานนี่ไม่ต้องทำแล้วม,มาจเจริญภาวนา มันหลงไปทีาไหนอ่ะเือนค่ะมันหลงไปไหนหลงไปอดีตือเป่ะหรือหลงไปอนาคตไม่ได้หลงไปกับอดีตเจคะไปยุ่งอยู่กับลูกหลานอยู่หรอสงสารเขาอย่ายุ่งกับเขาเลยแล้วลูกสาวก็บอกกับแม่อย่าเลยนปฏิบัตินะนี่แหละลูกเขาจะบอกว่าอย่ามายุ่งกับฉันอ่ะเลยบอกว่าเราไปปฏิบัติซะทีนี้เมื่อก่อนนี้มัน ติดเฉยอยู่นะดูเหมือนว่ามันจะหลุดมาบ้างแล้วแต่ว่าไม่รู้หมดหรือเปล่าเจ้าค่ะถ้าเราไม่รวบเข้าไปมันก็ไม่ติดหรอกมันติดก็เพราะเราไปบัคคับเรียนอย่างจิตอย่างเนี้ยมันจะเข้าไปติดเจ้าค่ะรู้สึกไหมไปดึงจิตเอาไวไ้รู้สึกเจ้าค่ะก็ไปดึงมันทําไมล่ะเมื่อยมันเหมือนจะเดินหน้าแล้วก็ถอยหลังมาเออนั่นแหละไปดึงเอาไว้เจ้าค่ะมันเดินหน้าเรารู้ว่ามันเดินหน้าแค่นั้นพอแล้ว ไม่ต้องกลัวมันเดินหน้าดึงแล้วจิตมันเฉยมากเลยนะเจ้าคะไปคิดไว้ไจะรู้ว่าหลงเนี่ยไปตั้งหลายช็อตแล้วไปท่องไว้เดี๋ยวก็ตายท่องไว้บ่อยๆเดี๋ยวก็ตายนะเจ้าคะท่องไว้เรื่อยๆนะพูโธไม่อยู่นะเจ้าคะพอผู้โทไม่ไหวแล้วต้องท่องไว้ตายแน่ตายแน่ <c oughs> แบบเออรถบ่อตายแน่ตายแน่แล้วก็ อันนี้อันเดียวแต่ว่าทำสมาธิไม่ได้เลยนั่นแหละไปท่อตายแน่วเออจ,จิตมันจะแน่สักแค่ไหนนะพอถึงตายมันก็ยอมเจ้าค่ะแล้วลูกเราจะมีความสุขขึ้นนะการที่เรายุ่งกับลูกกับหลานนะลูกหลานไม่มีความสุขหรอกชีวิตเขาเขาก็อยากเดินของเขาเองเขาไม่ต้องการให้แม่มาควบคุมหลายสิบปีหรอกนะ ปล่อยเขาตอนนี้เป็นเวลาที่เราจะเอาตัวรอดแล้วลูกหลานไม่ช่วยเราไม่ได้นะถ้าเราจะตายจริงๆรอย่างมากก็มาเกาะอยู่ข้างเตียงพยายามแม่แม่มีสมบัติซ่อนอยู่ที่ไหนอีก <laughs> นะ <laughs> <laughs> ทิ้งมันไปจ,จิตฌานนี้ไม่ถูกนะ จาค่ะดานี้แน่นขึ้นมาดูออกเปล่าดูออกเจ้าค่ะเออนั่นแหละเพราะเราไปบังคับมันมันพ่ออะไรเลยคะเพราะบังคับไงตอบนะบังคับรู้สึกมันแบบตีขึ้นมามันดึงขึ้นมาอ๋อเจ้าค่ะปล่อยมัไปเจ้าค่ะขอบพระคุณเจ้าค่ะอ้าวหมดเวลาแล้วนะเชิญอ่ปฏิบัติถวายหลวงพ่อนะเจ้าอุโมทนาใครจะถามต่อก็ถามผู้ช่วยสอน พระธรรมเทศนาได้จบลงแล้วติดตามรับชมและรับฟังธรรมดีๆเพื่อการปฏิบัติได้ทางช่องวิหารธรรมและทางช่องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมและรับฟังขอให้เจริญในธรรมทุกๆท,ท่านค่ะสาธุ